ทริปวังน้ำเขียวมาแล้วจ้า เริ่มต้นทริปด้วยความหิวโหยนะคะ ด้วย Chef's Table ก๋วยเตี๋ยวข้าวเกรียบปากหม้อที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ เจ้าดังก็คือเจ๊โบ้นั่นเอง
หม้อเจโบนะคะ อันดับแรกเลือกน้ำซุปว่าเอาอะไรบ้างกระดูก หมูเด้ง ลูกชิ้น ตีน ฟัก หรือว่าจะเป็นเลือด
เอา เอากองกลางมาให้พี่โอ๊ตเรา ไม่ใช่ข้าวโพดถั่ว
ของหนูทุกอย่าง
พอทานข้าวกันไม่ค่อยอิ่มมากเท่าไหร่อะค่ะ ก็เลยไปหาคาเฟ่กันต่อโดยถามเจ๊โบ้นั่นแหละค่ะ ว่ามีคาเฟ่แถวๆร้านไหมคะที่แบบมันชิคๆเก๋ๆอะค่ะ เจ๊โบ้บอกร้านนี้เลย Life House Cafe จ้าไปดูกันจ้า ทางเข้านะคะก็จะเป็นซุ้มดอกไม้ต้นไม้สวยๆกิ๊กๆถ่ายรูปได้เก๋เหมือนยาย่าเลยจ้ะ เดินเข้าไปอีกนิดนะคะ ก็จะเป็นสะพานที่ทอดเห็นตัวบ้านของ Life House Cafe สองข้างสะพานเป็นดอกไม้ได้รูปกันไปเต็มๆนะคะ แนะนำให้ถ่ายรูปในมุมนี้นะจ๊ะ ให้เห็นตัวบ้านแล้วก็สะพานจะดูสวยมาก เหมือนตื่นเช้ามารับดอกไม้สวยๆเก๋ๆที่หน้าบ้านตัวเองเลยจ้ะ เข้ามานะคะก็จะเป็นมุมของกาแฟ แล้วก็มีเค้กให้เลือกนะคะ หลากหลายชนิดเลยทีเดียวนะคะ แต่วันนั้นพอดีออมไม่ได้กินเค้กนะคะ กลัวอ้วนมากๆ ดูจากหุ่นก็รู้นี่ไง ดูแขนสิ ก็เลยไม่ได้สั่งอะไรนะคะ ไปถ่ายรูปเก๋ๆ ปล่อยให้เพื่อนสั่งกาแฟกันไปจ้า ร้านมีมุมถ่ายรูปมากมายเลยนะคะ ชั้นหนึ่งนะคะ ก็จะมีมุมหน้าต่างดอกไม้ต้นไม้ต่างๆนะคะ แม้แต่โซนที่เขาทำเป็นครัวเองอะค่ะ ก็ค่อนข้างสวยมากๆ ดูสิเพื่อนดิฉันมองอะไรน่ะ เขามองอะไรอะในร้านนะคะก็จะมีชั้นสองให้ถ่ายด้วยนะคะ ถ่ายรูปเดินขึ้นไปได้นะคะ เหมือนเหมือนบ้านเขาเองเลยเห็นไหมคะ ดูเขานั่งสิคะ เต็มเลยค่ะ เต็มเก้าอี้เลยจ้า แหมดูตัวเองก่อนเนาะ ดูสิ ไม่เบาเหมือนกันนะ ที่สำคัญนะคะ รูปที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยทุกรูปเลยนะคะ มาจาก Note Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี ค่ะ จะเห็นได้ว่าภาพค่อนข้างคมชัด แล้วก็มีสีสันที่ค่อนข้างสดใสนะคะ ทั้งดอกไม้ท้องฟ้า แล้วก็ตัวบ้านที่เป็นไม้ จะเห็นว่าสีค่อนข้างสดและสวยมากเลยค่ะ ถ่ายปุ๊บโพสต์ได้ปั๊บ ตามใจสั่งเลยจ้า จบจากร้าน Live House Cafe นะคะ ก็ไปต่อที่ร้านส้มตำค่ะ ถ่ายไม่ทันเพราะว่าหิวมากนะคะ แต่เขาบอกว่าอร่อยที่สุดใน สามศูนย์สี่ เลยจ้า ต่อกันที่เวโรนาทับลานค่ะ ก็ถ่ายรูปกันแค่ด้านหน้าเนาะ ถ่ายกันโพสกัน สามสี่ ทีก็เหนื่อยแล้ว แต่จะบอกว่าพลังของ Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี เนี่ยมีพลังมากๆเลยนะคะ ดูจากสีโทนสี earth tone ของเวโรนาที่มันออกสไตล์เวนิสหน่อยๆ คล้ายๆปาริโอเขาใหญ่เลยค่ะ แต่จะค่อนข้างเก่ากว่านิดนึงนะคะ จริงๆที่เวโรนาจะมีสวนดอกไม้ด้วยค่ะ แต่ว่าพวกเราเหนื่อยกันมากๆแล้วนะคะ อยากรีบเข้าที่พักก็เลยคิดว่าไว้ทริปหน้าแล้วกัน แล้วก็ไปกันต่อค่ะ มุ่งเข้าวังน้ำเขียวนะคะ ก็ไปกันที่วัดบุไผ่นะคะ เสริมสิริมงคลกับหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่โตมากๆเลยค่ะ ทองอร่ามสวยงามนะคะ พอจบจากทริปหลวงพ่อคูณนะคะ เราก็ไปกันต่อ ทำบุญกันเสร็จนะคะ ก็ไปต่อกันที่คาเฟ่เก๋ๆนะคะ ชื่อว่าโรงคั่วกาแฟค่ะ บรรยากาศก็จะเป็นทุ่งนานะคะ แล้วก็มีศาลาริมน้ำนั่งชิลเนาะ โดยรูปที่เห็นเนี่ยนะคะ ออมใช้ Galaxy Galaxy Note ยี่สิบ Ultra นะคะ ไปก๊อปฟิลเตอร์มาจากเพื่อนๆใน Facebook ค่ะ ที่ออกเป็นแนวสีเขียวๆหน่อยเนาะ ก๊อปเข้ามาเสร็จปุ๊บ กดถ่ายปั๊บ ได้ฟิลเตอร์ได้ภาพสีโทนเดียวกันทั้งเซตเลยจ้ะ ไปดูกันเนาะหรือใครที่ชอบแนวสีสดใสแบบรูปรถไอติมนี้ก็มีนะคะ หรือว่าจะออกแนวเป็นโทนสีเหลืองแบบรูปหมูของเพื่อนๆเรานี่ก็ได้จ้าเข้าที่พักกันที่เวลาเวียนรีสอร์ทนะคะ มาถึงนะคะก็จะมีมาตรการโควิดนะคะ ก็คือจะต้องใช้บัตรประชาชนของผู้ที่มาพักทุกท่านนะคะ ตรวจสอบ แล้วก็วัดอุณหภูมิกันก่อนเข้าพักจ้ะบรรยากาศที่พักสวยงามมากๆเนาะ เป็นริมผามองไปเห็นท้อง ท้องฟ้าแล้วก็พื้นที่สีเขียวไกลๆค่ะ เราจองที่พักกันเป็นแบบมีสระว่ายน้ำอยู่หน้าห้องนอนเล่นกันสนุกสนานเลยค่ะ อันนี้เป็นสระว่ายน้ำส่วนกลางเนาะ วิวสวยมากๆเลยค่ะ ส่วนสระว่ายน้ำที่อยู่หน้าห้องนะคะ สวยมากๆเหมือนกัน แต่ว่าค่อนข้างตื้นนะคะ ไม่ค่อย ไม่สามารถว่ายได้จริงอะค่ะ ส่วนห้องพักข้างในก็สวยมากๆ แต่เหมาะกับการมาสวีทกับแฟนสองคนมากๆเลยค่ะ นอนเตียงนอนนุ่มสบายหมอนนุ่มมากๆเลยนะคะ เช้าอีกวันนะคะ เรามาที่ Mum Cottage Cafe ค่ะ ร้านเป็นบรรยากาศ cottage สวยๆนะคะ เป็นบ้านหลังใหญ่ๆนะคะ แล้วก็มีสวนกุหลาบอยู่ข้างหน้านะคะ บรรยากาศก็จะรู้สึก warm แล้วก็ค่อนข้างอบอุ่นนะคะ ได้รูปไปอีกหนึ่งร้อยล้านแปดสิบกว่ารูปได้จ้า จบทริปกันแค่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกันมากนะคะ ยังไงก็กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ออมด้วยค่ะ ครั้งหน้าจะทำเป็นวิดีโอที่สนุกสนานกว่านี้มากๆมาให้ชมกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ